อันนี้เป็นแถวเขารอขนมกันนะคะ ขนม ลูกเต๋านะคะ นี่ค่ะ สุดยอดมากค่ะ เดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ ทำสองเตาเลยค่ะ
เป็นดาราแพ้เอา ไม่แก่พอแล้วต้อง ดวงละเอยดวงตา
ฟินอร่อย มาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ ลพบุรีนะคะ งานฤดูหนาวลพบุรีนะคะ ก็ งานเนี้ยจัดที่ โรงเรียน ในโรงเรียนเลยเนาะเธอเนาะที่บูรนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ แล้วก็งานเนี่ยเริ่มต้นวันที่ 28 พฤศจิกายนนะคะ จนถึงวันที่ 7 ธันวาคม เดี๋ยววันนี้จะพามาชมร้านทรงนิมิตนะคะ ของดีเมืองอ่างทอง สาลีน้ำผึ้งซึ่งที่เขาต่อแถวเนี่ยเขาต่อแถวขนมลูกเต๋าค่ะ นะคะเอาจริงๆบางคนเขามาต่อแถวกันประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยมีแน่นอนนะ <laughs> จริง เพราะว่า1เตาเขาใช้เวลาประมาณ10-15 นาทีเลยอะ
ใช่ครับ
กว่าจะสุกกว่าจะได้นะคะ ก็ขายเป็นถุงนะคะ35 4ถุงเอ้ย3ถุง100 บาทนะคะแล้วก็มีขนมสาลี่ทางด้านนี้นะคะ ซึ่งร้านเดียวกันค่ะ ร้านเดียวกันนะคะ เดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศของร้านนี้กันนะคะ มาทุกปีก็ต้องมาถ่ายทุกปีค่ะคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ โอ้
ไม่เจอแม่
อันนี้เป็นแถวเขารอขนมกันนะคะ ขนม ลูกเต๋านะคะ นี่ค่ะ สุดยอดมากค่ะ เดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ ร้านนี้เขาจะอยู่แบบท้ายๆเลยนะคะท้ายๆงานเลย ทำสองเตาก็ไม่ทันค่ะ ลูกค้าหนาแน่นขนาดนี้นะคะ นี่นะคะ น่ากินมากค่ะ ใครมาทุกปีนะคะ คือต้องมาต่อแถวนะคะ ร้านนี้เลย ทำสองเตาเลยค่ะ แม่ค้าสวัสดีนะคะ ร้อนไหม <laughs> ร้อนนะคะ
ปีนี้เปลี่ยนคนปิ้งนะ
ปกติเปลี่ยนคนปิ้งใช่ไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนวันวันนึงเปลี่ยนไหมคะเนี่ย
ไม่เปลี่ยนแต่ว่า
โอ้โห
คนเก่าเขาไม่ได้มา
อ๋อ ต้องโอ้โหจริงๆคุณผู้ชมอยู่หน้าเตาคือแบบโหยร้อนร้อนเหมือนกันค่ะ เตานึงนี่ใช้ประมาณ15 นาทีต่อเตาเลยคุณผู้ชม เริ่มมาซื้อได้ตั้งแต่กี่โมงนะคะ
จะเป็นช่วง10 โมงเช้าค่ะ
10 โมงเช้าจนถึง3 ทุ่ม เดี๋ยวนี้ทำเป็นรอบๆไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นรอบ
จ้ะ
สองรอบแบ่งเป็นสองรอบก็
อ๋อ
เย็น
แบ่งเป็น2 รอบนะคะ
10 โมงเช้ากับ4 โมงเย็น
10 โมงเช้ากับ4 โมงเย็นค่ะ โหน่ากินมากทุกคน คือต้องรอคิวอะ จริงค่ะ อยากกินของอร่อยค่ะ เราต้องอดใจรอนะคะ ร้านนี้เขาจะมาทุกปีนะคะ ซึ่งขายประจำเนี่ยเขาจะอยู่ที่ วิเศษชัยชาญ นะคะ
ตลาดศาลเจ้าลง
จ้ะตลาดศาลเจ้าโรงทองค่ะ ก็คือตรงนั้นก็คือยังเปิดทุกวันอยู่
ใช่
นะคะ
สั่งออนไลน์ได้ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ก็มีสั่งออนไลน์ได้ด้วย โอเคค่ะ คุณผู้ชมดูดิทุกคน ลูกค้าคือเยอะจริงๆนะคะ ใครมางานฤดูหนาวลพบุรีเนี่ย ก็คือต้องมาต่อแถวร้านนี้เลยนะคะ ซึ่งฝั่งตรงนู้นนะคะ เป็นขนมสาลี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ ต้องมาต่อแถวเหมือนกันต่อคิว นี่อันนี้ได้แล้วค่ะ หอมมากทุกคนจริงๆหอมมากเลย ถุงละ35 บาทนะคะ1ถุง11ลูกนะคะ3ถุง100 บาทได้ค่ะ
สวย
อันนี้ต้องปั้นมือไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะปั้น
โอ้โห ปั้นมือด้วยนะคุณผู้ชม
แต่ว่าไส้กับเปลือกเราใช้เครื่องทำนะคะแต่ว่า
อ๋อค่ะ ปั้นมือนะคะ โอ้โห ถาดนี้ไม่รู้กี่ลูกนะคะเนี่ย น่ากินมากเลยค่ะ40ถาดนะคะ
เดี๋ยวพี่รอไปฟ้าสุกก่อน 35 35อยู่ตรงนี้นะ
ตอนนี้ ลูกค้าเยอะมาก ตอนนี้ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ35 บาท3ถุง100 บาท1ถุงมี11ลูกค่ะ โอ้ยร้อนๆเลยเธอ
เป็นดาราของเอา ไม่แม่พอและต้อง ดวงว่าเธอดวงตา
กินอร่ อืม อืม อืม
มาที่สุด
อร่อยถ้าทานแบบร้อนๆใหม่ๆอ่ะจะฟินมาก
ระว่างลมแรง
ตัวแป้งเมื่อกี้มันจะมีความแบบหนืดๆอ่ะ
ยังอ่อนไปแท้ไม่อ่อนแอท้อแม่คน อีกสักหน่อยดาวลอยมาสู่ คงน่าดูคงค่า
แกอร่อยอร่อยมากค่ะ
ใจยง
ค่ะก็มาอุดหนุนกันได้นะคะตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึง3 ทุ่มค่ะแต่ขนมเนี่ยเขาจะมีออก2 รอบเนาะช่วงเช้ากับช่วงเย็น
จะจับจอง
ร้านนี้เนี่ยนะคะอยู่ท้ายงานเลย
น้อง
งานฤดูหนาวลพบุรีเนี่ยจะมี ตั้งแต่28 พฤศจิกายนจนถึง7 ธันวาคมเลยค่ะมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับตั๊กด้วย
ปวดตุ้ม
สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ
แม่มีวาสนาอยากจะมา